วิกฤตศรัทธาพระสงฆ์ไทยต้องปรับตัวอย่างไร ด้วยเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงมากในสังคมออนไลน์ ช่วงก่อนเข้าพรรษาที่ผ่านมากับกรณีของสีกากอล์ฟที่เกิดความไม่สบายใจขึ้นกับพระผู้ใหญ่รูปหนึ่ง ซึ่งสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามในวงกว้างทำให้หลายคนเกิดความกังวลเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือในวงการสงฆ์ จากเหตุการณ์นี้มีผู้เกี่ยวข้อง หนึ่ง มีพระสงฆ์อย่างน้อยเก้ารูปที่สึกไปแล้ว เนื่องจากพัวพันกับสีกากอล์ฟ สอง สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พศ คาดว่าจะมีพระสงฆ์สึกมากกว่านี้อีก สาม มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของสีกากอล์ฟพบว่ามีเงินหมุนเวียน สามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทในรอบ สาม ปี สี่ มีการตรวจสอบการโอนเงินจากวัดเข้าบัญชีสีกากอล์ฟ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของความเชื่อมั่น และเป็นจุดเตือนใจว่าทุกฝ่าย ในพระพุทธศาสนาควรใส่ใจในเรื่องความ